ยังก้าววารี ที่นั่นหรือ เกาะบูวอนที่คุณหนูฮันขอให้ข้าไปพบ เกาะบูวอน โอ้โห เกาะแห่งนี้ถูกแยกเป็นสองส่วนราวกับถูกผ่าจาก ขวานยักษ์ที่ตกลงมาจากฟ้าสมชื่อจริงๆ ชื่อเกาะบูวอนช่างเหมาะกับเกาะแห่งนี้เป็นที่สุด ทำไมนางถึงต้องการจะพบข้าที่เกาะนี้กันนะ ดูเหมือนนางถูกบังคับให้ล่อข้ามาเลย หากข้าถูกโจมตีที่มุมตรงนั้นล่ะก็ ข้าคงจะ ที่นี่ดูไม่เหมือนเกาะที่จะอาศัยอยู่ได้เลยแต่ทำไมคุณหนูฮันจึงต้องการจะพบกับข้า ในที่แบบนี้กันล่ะ คนที่ข้าต้องการจะพบจริงๆ กลับมารอคอยข้าอยู่ในที่ที่น่าสงสัยเช่นนี้นะหรอ หากนี่เป็นกับดักจริงๆแล้ว ก็ถือว่าไม่แย่เลยทีเดียว นี่มันลึกกว่าที่คิดไว้เสียอีก ถ้าไม่มีปีกล่ะก็ คงเป็นการยากที่ใครจะออกไปจากที่นี่ได้แน่ เดี๋ยวข้าก็จะได้รู้แล้ว ว่าเรื่องนี้เป็นกับดักหรือไม่ คุณหนูฮัน ท่านมาถึงก่อนสินะขอรับ ปรมาจารย์แด ท่านมาที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกันเจ้าคะ สถานการณ์นี้มันอะไรกัน จากท่าทีของนางแล้วดูเหมือนนางจะไม่รู้เรื่องที่ข้ามาที่นี่สินะ ท่านส่งจดหมายมาให้ว่าด้วยความที่ว่า ท่านขอให้ข้ามาที่นี่นะขอรับ ข้าเข้าใจผิดงั้นหรอ เจ้าค่ะ ข้าไม่เคยส่งจดหมายใดถึงท่านเลย ไม่นะ ข้ามาที่นี่เพราะมีนัดกับกลุ่มดอกไม้หยกค่ะ ข้าถูกสั่งให้คอยอยู่ที่นี่ และรอคำสั่งต่อไป นางไม่ใช่คุณหนูฮัน การก้าวเดินของคนผู้นี้ต่างจากท่าเดินของคุณหนูฮันลิบลับ งั้นหรือขอรับ นางมีท่าที่การเดินที่เหมือนกับอาจารย์ แม้นางจะสูญเสียความทรงจำวัยเด็ก แต่ไม่มีทางที่นางจะลืมนิสัยติดตัวของตัวเองหรอก นั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นตัวปลอม ถ้างั้นหมายความว่ามีบางคนปลอมตัวเป็นข้า แล้วล่อให้ท่านมาที่แห่งนี้สินะเจ้าคะ หากท่านไม่ใช่คนที่ส่งจดหมายมาแล้ว หมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สิ่งที่ท่านพูดจะเป็นจริงขอรับ นางวางดาบไว้ลวกๆในสถานการณ์ที่น่าสงสัยเช่นนี้ ดูเหมือนดาบจะไม่ใช่อาวุธที่นางใช้สินะ ใครกันนะที่ทำแบบนี้ ข้าตรวจสอบรอบบริเวณนี้แล้วในตอนที่ข้ามาถึงเกาะนี้ แต่กลับไม่เจออะไรนะเจ้าค่ะ ท่านคิดว่าคนร้ายเป็นใครกันเจ้าคะ ใครกันนะ แล้วทำไปทำไม ทำไมคนคนนั้นถึงล่อข้าและท่านมายังที่แห่งนี้ ข้าไม่สนหรอกขอรับว่าคนร้ายจะเป็นใคร หรือทำเรื่องแบบนี้ไปทำไม สิ่งที่ข้าอยากรู้คือ ทำไมเจ้า ถึงปลอมตัวเป็น ฮันซังอา เจ้าเป็นใครกัน เจ้าค่ะ ปรมาจารย์แด ท่านหมายความว่ายังไง คุณหนูฮัน ท่านมาถึงก่อนสินะขอรับ ปรมาจารย์แด ท่านมาที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกันเจ้าคะ ท่านส่งจดหมายมาให้ข้าว่าด้วยความที่ว่า ท่านขอให้ข้ามาที่นี่นะขอรับ เข้าใจผิดงั้นหรอ เจ้าค่ะ ข้าไม่เคยส่งจดหมายใดถึงท่านเลย ข้ามาที่นี่เพราะมีนัดกับกลุ่มดอกไม้หยกค่ะ ข้าถูกสั่งให้คอยอยู่ที่นี่ และรอคำสั่งต่อไป งั้นหรือขอรับ ถ้างั้นหมายความว่ามีบางคนปลอมตัวเป็นข้า แล้วล่อให้ท่านมาที่แห่งนี้สินะเจ้าคะ หากท่านไม่ใช่คนที่ส่งจดหมายมาแล้ว หมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สิ่งที่ท่านพูดจะเป็นความจริงขอรับ ใครกันนะที่ทำแบบนี้ ข้าตรวจสอบรอบบริเวณนี้แล้วในตอนที่ข้ามาถึงเกาะนี้ แต่กลับไม่เจออะไรน่าสงสัยเลยเจ้าค่ะ